สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผมTUTA Farm นะครับสิพาพี่น้องมาอัปเดตมาเบิงพัฒนาการของหญ้าเนเปียไทเขินซุปเปอร์ลิฟนะครับว่ามันเป็นจังใดนะครับ บางคนบ่เข้าใจนะครับหญ้าปลูกไปเฮ็ดหยังนะครับผมผมก็ต้องบอกก่อนเด้อครับอันดับแรกเป้าหมายของการปลูกหญ้าเฮาก็คือ เพื่อลดต้นทุนนะครับในการ ในการ ที่จะไปซื้อหัวอาหารนะครับ ในการให้งัวกิน หรือให้ควายหรือสัตว์กินพืชกินนะครับคันเฮามีการซื้อหัวอาหาร แปลว่านะครับมันก็จะมีการเพิ่มต้นทุนนะครับให้กับการลงทุนของเรานะครับ เพราะว่าของเฮาเป็น คอกธรรมดานะครับคอกงัวสิบกว่าตัวนะครับเฮาคันว่าเฮามีการ ซื้อหัวอาหารให้กินนะครับ มันก็จะเป็นการเพิ่มต้นทุนนะครับคันขายมันก็จะขาย ได้กำไรหน่อยนะครับผมแต่ว่าในทางกลับกันนะครับเรามีการเสียสละพื้นที่พื้นที่หน้าพื้นที่ให้นะครับจากหนึ่งไร่สองไร่นะครับ ในการปลูกหญ้านะครับ มันก็จะได้ แหล่งอาหารให้กับวัวให้กับควายหรือสัตว์กินพืชหลายๆชนิดนะครับกินนะครับ เพื่อที่จะเฮ็ดให้นะครับโครงสร้างของงัวโครงสร้างของควายนะครับร่างกายของมันนะครับ มีการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ติดสัดไวนะครับ ได้ลูกหลาย นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนนะครับ จากที่เขาลงทุนซื้อหัวอาหารนะครับกำไรไอ้เฉลี่ยนะครับคันตัวตัวหนึ่งนะครับเขาซื้อหัวอาหารไป สองหมื่นนะครับคันขายได้สี่หมื่นนะครับเขาก็ได้กำไรแค่สองหมื่นนะครับ แต่ในทางกลับกันคันเขา ปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้านะครับเราเอาให้งัวกินนะครับคัน เขาลงทุนสักห้าพันนะครับ แต่ขายได้สี่หมื่นนะครับเขาก็สิได้กำไรอยู่ประมาณสี่ สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ มันก็จะเป็นกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมก็เลยมองว่าการปลูกหญ้านะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้กับเกษตรกรซุมื้อนี้นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนะครับเราเลี้ยงวัวไล่ทุ่งนะครับ ปล่อยไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาจักสิได้กินอีหยังนะครับ อันนี้นะครับเราก็เลยแบบมีความคิดแบบใหม่นะครับเราก็ เสียสละพื้นที่นานะครับ เพื่อที่จะมาปลูกหญ้าให้งัวกินให้ควายเฮากินนะครับงัวควายเฮาก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดีมีความแข็งแรงกล้ามเนื้อหลายนะครับคนซื้อก็อยากได้ค่ะมันอ้วนมันพี่มันบ่ล่ะครับคันมันจ่อยนะครับคนซื้อก็บ่อยากได้แต่ว่ามันเป็นขี้โรคขี้หยังกะสิตินะครับ บางเทื่อนะครับก็ขาดทุนก็มีนะครับเพราะนั้นแล้วนะครับ การปลูกหญ้านะครับเสียสละที่บ่กี่ไร่หรอกครับหรือบ่กี่งานนะครับมา มาปลูกหญ้านะครับ มันก็จะเป็นการสร้างแหล่งอาหารนะครับ ให้กับงัวให้กับควายเฮาได้นะครับ ผม นี่ครับ แล้วหญ้าสายพันธุ์เนเปียไทเคิลซุปเปอร์ลิฟเนี่ยครับเป็นอย่างผมขึ้นแนะนำนะครับ ว่าหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับมันได้ปริมาณหลายนะครับผมคันว่าเขามีพื้นที่จำกัดเป็นบ่ครับแต่ว่าเขานะครับปลูกแล้วนะครับงัวก็ได้กินหลายโตนะครับงัวก็อิ่มไวนะครับและที่สำคัญนะครับมันก็สามารถได้กินตลอดทั้งปีได้นะครับมันก็จะเป็นการดีเลยนะครับหรือว่าพี่น้องนะครับปลูกหญ้าบางชนิดบางสายพันธุ์ที่มันมีการเจริญเติบโตที่ช้านะครับมันกับว่าท่านกินนะครับเขาก็จำเป็นต้องไปหาซื้อหญ้าซื้อหัวอาหารซื้อเฟี้ยงนะครับมาให้งัวกินนะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับเกษตรกรของเรานะครับผมนี่นะครับการปลูกหญ้าก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้กับเกษตรกรนะครับพวกน้องบ่จำเป็นต้องปล่อยงัวลงทงเมิดมือหรอกครับพี่น้องเฮาเสียสละเวลาสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงในการตัดหญ้านะครับผมให้งัวให้ควายเฮากินนะครับเฮาอ่าพอตัดแล้วๆให้งัวกินแล้วงัวกินอิ่มงัวก็นอนนะครับคนนะครับก็นอนนำงัวครับนอนเมิดมือก็ได้ครับยามมื้อแลงก็มาตัดอีกเทื่อนึงนะครับผมนี่แหละครับวิธีการบริหารจัดการเฮาบ่จำเป็นต้องยึดแบบสมัยเก่าเสมอไปเฮาเอาสมัยเก่ามาประยุกต์ให้มันเข้ากับสมัยปัจจุบันนะครับบ่ว่าเฮาสิปล่อยลงทุ่งคือจังสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเฮาก็มีการปรับเปลี่ยนจังซี่แหละครับแต่ก่อนปลูกแต่ก่อนอันนี้ก็ปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าวนะครับมันก็บ่ค่อยได้ผลผลิตปานใดเพราะว่าเฮาต้องขายให้กับพ่อค้าคนกลางนะครับพ่อค้าคนกลางเป็นคนกำหนดราคานะครับผมแต่ว่างัวแต่ควายนะครับอ่าเป็นเกษตรกรเป็นคนกำหนดราคาเองคันบ่ได้ราคาบ่ขายก็ได้นะครับผมคันบ่ได้ราคาขายเป็นขาเนื้อก็ได้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อคลินิกเด้อครับเพื่อนน้องถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับTUTA Farm ในเด้อครับขอบคุณครับ